แต่ล่าสุดอะน่าจะเป็นรอง
ไอ้นี่ไอ้ล่าสุดเป็นท่านรอง
และอันเนี้ยเบอร์รองแล้วก็อันเนี้ยเบอร์ของร้อยเวรวันนั้น
ถูกร้านค้าให้ไปแจ้งตำรวจ
ศูนย์
การให้ เอาไว้อะเนี่ยเบอร์ผู้กำกับอะ
มันไม่รับผิดชอบนี้ก็ไม่ได้หรอก
อืม
เดี๋ยวครับ
ก็หาไงกลับมารับผิดชอบนะเราจะให้เขาบอกว่า ใช่ปะล่ะ ว่าเราพูดยังไงอ่ะก็ไม่มีใครติดต่อมา
อะไร
เนาะ
ฟังดูด้วย
ได้ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ผู้ชายก่อน
ตัวผู้กำกับ ตรงนี้เขาเรียกอะไร ดรแก้วครับพี่ประธานกตรจังหวัดนนท์พี่ครับพี่วิวัฒน์ครับ
เรียก ของยี่ก่อน
พี่พอดีมันมีไอ้วันเมื่อวันพุธอะที่ตำรวจชนรั้วบ้านชาวบ้านเขาพี่ เป็นไงบ้างท่านผู้กำกับ ครับ ครับ ไอ้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
พูดนะครับ
เราได้
ประกันของตำรวจนะเขาบอก มันไม่มันเข้ามันไม่รับ
มันมาจากทางไหนรถอะมาจากทางเอ้ามันหักลงมาอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
มันกะชนให้หมด
ตำรวจ
มันกะชนรถแก
รถคนร้ายมา แต่ว่า มีช่างไหม
อันนี้สูงประมาณเท่าไหร่อะครับ
1.50 เมตร
1.50 เมตรเนอะ ยาว ที่จะหายประมาณเท่าไหร่
รู้ใช่ไหมว่าฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะ
วัดไปมัน
1.50 เมตรนะ
ไม่นี่งง
3.40 เมตรครับก็วัดไปแล้ว
อ๋อ
ตัวเล็กระวังรถเด้อ
เล็กก็อยู่หัวนะ
เออ อยู่ด้วยเหรอวันนั้นอ่ะ
อยู่วันนั้นอยู่
ตั้งตัวจะไปโรงเรียน
ไล่ยาเสพติดอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ข้างในมียาเสพติดอยู่
อ๋อในรถเหรอ
แต่มีไม่เยอะ
ประมาณเท่าไหร่เห็นไหม
มั่นใจเห็น
แม่ดูหนูขี้หนูจะ นี่ค่ะ
เอาเรียกมาเลย เดี๋ยวให้เขาประเมินให้อะไรเลย
ไปเรียกไป ถามไปเล็กเอาไป
เออไว้ตรงนี้
วัดยายนะลูกชายยายอ่ะ
เดี๋ยวเลยฮะ
คลิปสาวร้องสื่อตำรวจขับรถไล่จับคนร้ายก่อนจะให้ กลับมารับผิดชอบเหรอ
อืม รู้นี่ยัง
แล้วจับได้ยังคะ แล้วอยู่ข้างในเหรอ ไอคนเข้าไปในซอยเหรอ ยังจับไม่ได้เหรอ ไปได้ไปในป่าได้ทะลุคลองมหาสวัสดิ์ฝั่งนู้นอะ ทะลุได้ใช่ มันทำอะไรมาคะ มันทำอะไรมา อันนี้ชนแล้วหนีมาเหรอ อ๋อ อันนี้ชนแล้วหนีมาเหรอคะ เออ โอ้ยกูประสาทจะเสีย
เขามาทั้งหมดกี่คนวันนั้นยาย
เข้าไปวิ่งไปตามไปสองคน
สองคน
จ้ะ
คนร้ายหนึ่ง
อ่ะแล้วก็ตำรวจสอง
แล้วตรงนี้ที่เราเห็นมีใครอยู่ไหมตอนรถชนมีใครอยู่ปะ
มีตำรวจโบกรถอยู่คนนึง
ไม่พวกเราอยู่ไหม
หนูอยู่คนเดียวอยู่บนบ้าน
ตอนทำอยู่อ๋อไม่ได้ไม่อยู่ล่าง
ไม่ได้อยู่
ก็วิ่งไล่กัน
อ่ะ
ได้ยินเสียงตะโกนว่าหยุดหยุดหยุด
ใช่ไหมที่เราเห็นน่ะ
อย่างนี้
อ่า อ่า
แล้วก็เลยมารู้ที่หลังว่าเขาวิ่งเข้ามาทางบ้านยาย
อ่าเอาตอนเช้ากำลังจะไปโรงเรียน
หลานยายลงมาก็มายืนตรงนี้
อ๋อยายถังยางนี้นะ
แต่เช้าเลยอ๋อร้านไม่เปิด
โมงครึ่ง
ใช่
อืม
นี่ลงมาเอาน้ำแข็งแล้วขึ้น
เรียน
อืม
แล้วหลานเขยมันก็ว่าคุณยิงอย่างนี้ไม่ได้หรอกเพราะมันมียายแล้วมีหลานแล้วโดนยายอ่ะ
คนร้ายหนีไปทางไหน
เนี่ยเข้าช่องเนี่ย เข้าเนี่ยยังมีรอยดินอยู่เนี่ย มันออกมาตรงเนี้ยเนี่ยรอยดินเนี่ย
อ๋อวิ่งมาตรงนี้หนีไม่หนีออกข้างหลังเลยเหรอยายเลยคุย
แล้วมันก็จับได้แล้วเนี่ย
แล้วไงต่อ
แล้วมันก็จับเข้ามาได้ตรงนี้
เอาจับเข้ามาได้ตรงนี้ด้วย
ใช่
มันทำอะไรยายนั่งพับเพียบตรงนี้เหรอครับ
แล้วมันก็นั่งพระเพียบ
อืม
ไม่ใช่คือตำรวจเขาจับมา
จับ
แล้วมานั่งอยู่ตรงนี้
เออ
แล้วมันก็หนีอีกรอบนึง
แล้วมันก็จี้ปืนอ่ะจี้อย่างนี้
อ๋อ
เอาแล้วมันปล่อยหลุดไปได้ยังไงอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่กล้าเดินมาดูเหมือนกัน
ใครจี้ตำรวจเอาปืนจี้เหรอยายอ๋อ
ใช่ แล้วมันก็ดิดดินปึ๊บไปนี่เลยเนี่ยไปนี่เลย
อ๋อ อ๋อก็คือคนร้ายสะบัดหลุดจากตำรวจไป
ใช่ แล้วมันก็ไปยิงปืนปึ่งตรงเนี้ย
ครับ
มันวิ่งไปทางไหนยาย
นี่ไปตรงเนี้ย
อ๋อเนี่ยเหรอทางนี้มันไปได้เหรอ
อื ม
มันไปได้
ก็บ้านคนทางนั้นเลยอันนั้นอ่ะ
มันไปได้เนี่ยมันนั่งมาเพียบตรงนี้พอดี
อืม
แล้วมันก็ไอ้คนนึงยืนนี้ไอ้คนนึงยืนตรงนั้น
ครับ
แล้ววิ่งเข้ามายายอยู่ตรงนั้นเหรอ
อยู่หน้าบ้าน
ที่ไล่จับยากันแล้วเข้าบ้านเขาแล้วก็ชนเขา
เนี่ย
ย้ายไปก่อนย้าย
คืออย่างนี้สืบมันเป็นคนทำ หนึ่งมาไล่กันมาพี่ มันแหกด่านไล่มา
เมื่อวันพุธเวลาประมาณก่อน8 โมงเช้าอะค่ะพี่อยู่ในบนบ้านได้ยินเสียงดังโครมแล้วก็เสียงหวอตำรวจพี่ก็เลยรีบลงมาเอ้ยรีบเปิดหน้าต่างทีนี้ ก็เปิดมาก็เห็นตามในคลิปเลยค่ะ
ค่ะ
ในคลิปเลยเป็นอย่างนั้นแล้วพี่ก็สอบถาม มอเตอร์ไซค์ที่เขาผ่านมาพี่ก็ตะโกนถามว่ามีอะไรกันเขาบอกว่ารถคนร้ายพี่มันหนีตำรวจมาประมาณนี้แล้วก็รีบลงมา
อืม ค่ะ
ก็เห็นว่าบ้านเราอะพังแล้ว
อืม
ใช่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สอบถามไปก็สอบถามมาเขาก็บอกว่า รถคนร้ายหนีตำรวจมา
ค่ะ
ชนบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาก็แล้วพี่อะได้ทางประกันฝั่งตำรวจอะเขาบอกว่าตำรวจชนท้ายแล้ว
แล้วไง
รถผู้ร้ายก็เลยเสียหลักมา
อืม
เสียหลักมาชนแล้วทีนี้ตำรวจก็เลยเอ๊ะขอโทษนะคะคนร้ายก็เลยหนีเข้าไปในซอยเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คนหนึ่งแล้วก็วิ่งไปทางนู้นคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ไปเกิดเหตุตรงบ้านข้างในอะค่ะ
อืม
มีเข้ามาอีกเหรอ
ใช่หนีเข้าไปข้างในอะค่ะ
อืม
สอง
แล้ว แล้วตอนนี้ค่ะมี ตำรวจหรือว่าใครมาติดต่อที่จะรับผิดชอบตรงนี้บ้างแล้วหรือยัง
ไม่มีเลยบ้านพี่ก็เป็นรูอยู่อย่างเงี้ยไม่มีเลย
อืม
เอาตั้งแต่วันนั้นเลยเหรอ
อืม
ไม่มี
กี่วันไหนแล้วเนี่ยวันไหนละ
วันพุธค่ะ
อุ้ยนี่มันวันเสาร์แล้วอ่ะ
อืม
แล้วเมื่อวันศุกร์อะเราก็เป็นคนโทรไปหาประกัน
อืม
มีเบอร์ตำรวจปะ
อืม
มีเบอร์ผู้
ให้ฝากเบอร์ไว้
อ่าค่ะ
แล้วครั้งที่สองอ่ะก็โทรไปแต่เขา
ค่ะ
เอ็กมีเบอร์ผู้กำกับเปล่า
แบบไม่ได้รู้เรื่องวันนั้น
ค่ะ
ไม่มี
ค
แล้วก็พี่ก็บอกระบายหมดเลยว่าเนี่ยเราเดือดร้อนบ้านเราเป็นรูคนผ่านไปผ่านมาก็มองอ่ะเรารู้สึกอายนะแล้วก็วิตกกังวลแบบ
อืม
เครียดอะค่ะพูดง่าย
ค่ะ เห็นบอกว่าทาง ลูกค้าเนี่ยก็คือไม่กล้ามาซื้อของเลย
ๆไม่กล้าเขาก็กลัวนึกว่ามันรถมันชนรถแบบเสียหลักจะชนอย่างเงี้ย
อืม
วันนี้พี่ขายของได้ไม่ถึง100เลยนะคะ
ค่ะอืม
ส่งเบอร์พุ่งกับปลายบางให้หน่อยดิ
แล้ว ตอนนี้อยากให้ตำรวจหรือว่าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะมารับผิดชอบยังไงบ้าง
หาหน่อยแล้วส่งทางไลน์นะส่งทางไลน์นะ
แค่เขาทำให้มันเหมือนเดิมก็พอค่ะ
ค่ะ
มันไว้เป็นรูอย่างนี้มันเราบ้านเรามีลูกมีหมาเล็กอย่างเงี้ย
อืม
กลัวมันจะออกไปแล้วก็โดนรถชนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อยากให้รับผิดชอบเนาะ
ใช่ค่ะแค่ทำเองมันก็คงหมดไม่เท่าไหร่อ่ะ
แล้วเรารู้ชื่อตำรวจรู้ชื่ออะไรไม่รู้เลย
ไม่รู้
อยู่
แล้วก็ไดย่าอยู่ข้างนี้
แล้ว ครับแล้วยังไงนะครับ
แล้วก็วิ่งกวดเข้าไปข้างรถ
ครับ
แล้วมันก็จับข้างล่างนั้นหลุดแล้วมันก็วิ่งเข้ามานั่งตรงข้างใต้ราว
เออ
แล้วมันก็จับมันก็ดิ้นหลุดไปอีกแล้วมันทีนี้มันก็ไปยิงปืนหลังบ้าน
ใครยิง
ตำรวจ
แล้วจับไม่ได้
ไม่ได้
อ้าวแล้วมันหนีออกไปหลังบ้านมันเป็นคลองหรือเป็นอะไรหรือเป็นป่า
เป็นทั้งร่อง
อ๋อมันหนีไปเลย
ทั้งร่องแล้วมันมีบ้านมันไปเลย
ตำรวจมากี่คน
เข้าไปสองแล้วเดินที่หลังอ่ะหนึ่งคน แล้วมันบอกให้ไปแจ้งความเอา
อ่า ข้อหาอะไร
มันมี ข้อหาว่าลูกหลานชายมันบอกมันว่ายายอยู่แล้วทำไมต้องยิงปืน
อ๋อ
กับหลาน
เออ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 
ยายคนร้ายมากี่คนนะครับ
สองคนคนเดียว
คนเดียวที่เข้าไปในบ้านนะ
ใช่
กลัวไหมยาย
ก็ยายก็ตกตะลึงงานยายก็พูดอะไร
เนี่ยหลานตัวเล็กอะเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้น
เนี่ย
อันนี้เป็นกำแพงรั้วบ้านเลยใช่ไหมพี่
ดิ้นเขาวิ่งไปเลยแล้วเขาก็เรียกเขานั่งพับเพียบแล้วเขาก็เรียกแม่
เออ
เขาก็นึกว่าเป็นลูกยาย
เออ
ยายก็บอกยายไม่รู้จัก
อันนี้วัดแล้วใช่ไหมพี่
อืม
แต่ไม่ใช่ญาติเราใช่ไหม
ไม่ใช่ฉันไม่รู้จักอะไรเขาหรอก
เออ อืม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 
อืมแล้วก็หนีไปเลย
เขาก็หนีไป
อืม
ครับ
แป๊บเดียวเขาก็หลุดไปเลยไปแล้วก็
มีเบอร์โทรไหม คนเนี้ย
เบอร์โทรเมื่อกี้เขานั้นผมไปทำงาน
อ่าไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่ได้อยู่บ้านมีแต่แฟนอยู่บ้านคนเดียว
ครับ
แล้วเขาก็เช้ามาแฟนก็โทร
ครับ
มาหา บอกว่ารถวิ่งชนรั้วบ้าน
ครับ
แล้วผมก็รีบมาเลย
ชนรั้วบ้าน ครับ ครับแล้วเห็นบอกว่าไม่มีใครมารับผิดชอบรั้วเลยครับ
ตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อมาแล้วก็ทางแฟนเนี่ยได้โทรไป
แม่ป้าบุ้งเหมือนคายเบบี้เลย
ที่ตำรวจ ให้มามีใครรับผิดชอบมา
ครับ
ใช่ครับ
แล้วตำรวจว่าไง
ล่าสุดนี่เพิ่งโทรมาถามว่า
บางคนก็ใคร
ทาง อะไรอะทาง เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
ครับ
แล้วผมก็บอกไปว่า ผมโทรไปของประกันรถเข้าตำรวจ
ครับ
อันนี้ผมก็ไม่รู้รายละเอียดของประกันนะเขาบอกว่ามันไม่ค่ามันไม่เงื่อนไขไอ้ มันมีเงื่อนไขข้อที่7อะไรสักอย่างนี่แหละเขาบอกว่ามันไม่รับผิดชอบ
ตำรวจบอกเหรอครับ ตำรวจบอกเหรอ
ของประกันรถเช่า
ขอประกันรถบอก
ครับผมเขาบอกว่าไม่รับผิดชอบ
อืม
กรณีนี้
แล้วตำรวจว่าไงบ้างพี่
ใช่ ตำรวจก็ยังไม่ว่าอะไรครับ
ไม่ว่าอะไรเลย
ใช่
แต่เรามีไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
มีลงแล้วครับ
อืม
ครับ
ทีนี้ตอนเนี้ยเราอยากหาคนรับผิดชอบเราใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อยากให้มาทำอะไรบ้างครับ
อยากให้มาซ่อมรั้วฮะ
ซ่อมรั้วอย่างเดียวเราก็ไม่ได้ซ่อมให้มันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นเองใช่ ใช่ให้มันเหมือนเดิมก็พอไม่ได้ต้องการอะไรมากเพราะมันอยู่ของมันปกติอะฮะ
อืม
ใช่ มัน ถ้าเป็นรถชนธรรมดาก็เรียกประกันได้อันเนี้ยรถตำรวจเขาไล่มาแล้วเขามาช
อะไรมา อืม
นผู้ต้องหา
ครับ
ใช่ชนท้ายผู้ต้องหาแล้วมันก็หักหัวเข้ามาเลย
อ๋อ
มันเสียหลักมา
ผู้ต้องหาก็ยังหนีอยู่เหรอพี่ครับเท่าที่รู้ใช่ไหม
ใช่เขาเท่าที่รู้ว่าเขายังจับไม่ได้เลย
อืม
สองคน ครับ
อยากฝากบอกว่าให้มาทำให้หน่อยให้หน่วยงานที่ใครก็ได้นะที่
ก็ ก็ให้ใครก็ได้ครับมาซ่อมให้หน่อย
เกี่ยวข้อง รับผิดชอบ
ครับผมแค่ซ่อมให้เหมือนเดิมแค่นั้นเอง
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวตำรวจเข้ามา
ครับ
นะ ประสานแล้วเดี๋ยวเขา มีประกันเนี่ยแล้วก็เดี๋ยว